สะใภ้น่านยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้สะใภ้น่านจะพามาทำข้าวผัดโบโลน่ากุ้งสดนะคะ พร้อมด้วยเทคนิคอย่างไรไม่ให้ข้าวติดก้นกระทะนะคะ ทุกท่าน พร้อมกันแล้วเรามาทำกันเลยเนาะ เริ่มแรกเลยก็ตั้งกระทะนะคะ ทุกคนตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ พอใส่ไข่ พอไข่สุกประมาณนึง เราก็ใส่โบโลน่าลงไปนะคะ ทุกคน เคล็ดลับที่หนึ่งของการที่ไม่ให้ข้าวติดก้นกระทะก็คือ ช่วงที่เราทำตอนนี้ใช้ไฟแรงนะคะ ทุกคน ให้ใช้ไฟแรงเลยนะ แล้วก็อย่าไปคนไม่อ่าอย่าไปคนไข่ให้เยอะ แค่เกลี่ยไปเกลี่ยมาก็พอนะคะ ทุกคน ไข่เขาจะได้ไม่เละเนาะ การทำข้าวผัดกับไข่เนี่ย มันมีหลายเทคนิคนะคะ เดี๋ยวสะใภ้น่านจะทยอยทำลงให้ดูนะคะ ทุกคน หลังจากที่โบโลน่าสุกได้ระดับหนึ่งเราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ ตอนที่ใส่กุ้งลงไปเราก็ให้เขาอยู่ตรงกลาง แล้วก็เอาโบโลน่ากับไข่มาโปะไว้เพื่อให้กุ้งสุกนะคะ ทุกคน อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ใช้ไฟแรงอยู่นะ ผัดดูตามคลิปเลยนะคะ ทุกคน พอทุกอย่างสุก ทุกอย่างสุกหมายถึงว่าทุกอย่างไม่เป็นน้ำนะคะ ต้องให้แห้งอย่างนี้นะ ให้ให้ทุกอย่างเหมือนกับว่าเขาสุกและเด้งๆอ่ะ ไม่ให้ไม่ให้มีน้ำติดก้นกระทะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวลงไปได้เลย แต่ถ้าว่ากระทะก้นกระทะยังมีน้ำอยู่ เช่นน้ำกุ้งอะไรอย่างเงี้ย มันยังแฉะอยู่ อย่าเพิ่งใส่ข้าวลงไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าใส่ลงไปแล้วข้าวจะติดก้นกระทะเยอะมาก ต้องผัดจนน้ำที่อยู่ในตัวกุ้งแห้งไปเลยนะคะ พอเราใส่ข้าวลงไปเราก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ทุกคน เทคนิคที่สองช่วงที่เราทำข้าวผัดตรงนี้นะ ให้ใช้ไฟกลางนะคะ ทุกคน หลังจากที่ผัดได้ที่ทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ อันดับแรกสะใภ้น่านใส่เกลือ ส่วนนั้นที่สองนี้เป็นพริกไทยนะคะ ใส่ซอสนะคะ ทุกคน ใส่ซอสปรุงรสนะคะ อันดับต่อไปก็คือใส่น้ำตาล ใส่แค่นี้นะคะ เครื่องปรุงของเราวันนี้ก็เรียบร้อยสะใภ้น่านใส่แค่นี้นะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะ แต่ถ้าทุกคนชอบรสชาติแบบไหนก็ให้ชิม แล้วก็ให้ได้รสชาติตามที่ทุกคนต้องการนะคะ ทุกคน ช่วงที่เราใส่เครื่องปรุง ลืมบอกไปว่าให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ นี่คือเทคนิคไม่ให้ข้าวติดก้นกระทะอีกหนึ่ง เทคนิคนะคะ นี่พอเราใส่เครื่องปรุงเสร็จเราก็ทำการผัดข้าวคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะทุกคน ช่วงนี้ใช้ไฟอ่อนนะ สังเกตดูก้นกระทะสะใภ้น่านจะไม่ติดนะ แล้วก็ชิมดูนะคะ ได้ที่แล้วสะใภ้น่านโอเคเครื่องปรุงเท่านี้ เพราะว่าสะใภ้น่านใส่เครื่องปรุงน้อย หลังจากว่าข้าวได้ที่แล้วเราก็มาใส่ผักนะคะทุกคนสะใภ้น่านจะมีแครอท มะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมไว้โรยหน้าตอนสุดท้ายนะ พอเราใส่ผักลงไปให้ข้าวอยู่ตรงกลางนะคะทุกคน แล้วเอาข้าวมาทับผักไว้นะคะทุกคน เอาเอาข้าวมาทับผักไว้เลยนะ เพราะว่า ผักเขาจะได้สุกเนาะ พัก ไว้สักพักหนึ่งนะคะทุกคนประมาณสองนาทีถึงสามนาทีเนาะ หลังจากนั้นเราก็ได้ที่แล้วนะคะทุกคน เราก็มากลับข้าวกันเนาะ พอหลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณสามนาที เราก็กลับดูนะคะ นี่ก็จะได้พอดี แครอทนี้เราสามารถกินสดได้นะ ไม่ต้องผัดจนเขาสลบก็ได้นะคะทุกคน ก็คือเราเราต้องการให้เขาสุกแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการกินของแต่ละคนเนาะ บางคนก็อยากได้กรอบ บางคนก็อยากได้นิ่ม ถ้าอยากได้กรอบก็ไม่ต้องเอาสุกมาก ถ้าอยากได้นิ่มก็เอาให้สุกเลยนะคะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วสะใภ้น่านใส่หอมตอนสุดท้ายนะคะ หอมซอย เรียบร้อยค่ะทุกคน คลุกเคล้าหอมซอยนะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน สะใภ้น่านเสียงไม่ค่อยดีวันนี้สะใภ้น่านไม่สบายนะคะ แต่ก็อยากทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันเนาะ ก็เลยตัดสินใจทำ ลงมาให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว วันนี้ทำถ้วยใหญ่นะคะใส่ตักใส่ถ้วยเพื่อจะได้ไปแบ่งกินนะคะทุกคน ก็คืออยู่บ้านด้วยกันก็พ่อแม่ลูกนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยใหญ่ๆ พอเรากินแล้วก็ไปตักแบ่งกันนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้ว ไปทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน นี่มาดูกระทะหลังจากที่ทำเสร็จ อันนี้หลังจากตักข้าวออกไปแล้วนะ เนี่ยก้นกระทะก็อยู่ประมาณนี้ค่ะทุกคน สรุปแล้วก็คือเทคนิคก็คือหนึ่งตอนที่เราผัดไข่ โบโลน่ากุ้งให้ใช้ไฟแรงนะคะทุกคน สองตอนใส่ข้าวให้ใช้ไฟปานกลาง สามตอนปรุงข้าวให้ใช้ไฟอ่อนนะคะทุกคน แค่นี้เอง และระหว่างที่เราผัดเราก็ใช้ตะหลิวของเรานะ่ะ ตวัดก้นกระทะให้ให้ให้ถึงก้นกระทะที่สุดนะคะ ถ้าทำอย่างนี้แล้วรับรองค่ะ ข้าวไม่ติดก้นกระทะแน่นอนค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้สะใภ้น่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน